แป๊บนึง
มานี่มานี่
อะไร เฮ้ยโห
สวัสดีค่ะเจ๊ฝ้ายพร้อมจบอะไรแต่งชัยนาทนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะงบประมาณ 300,000 บาทนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะสำหรับใครที่เผื่อจะทำบ้านช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูข้างหน้าเลยใช่นะคะ
จริงปะเนี่ย 300,000 จริงปะเนี่ย
ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะคะ
นี่ เดินไฟโอ้โห โค้งนะครับตี
อันนี้เป็นหลังคาเป็นสีอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอะ
น่าจะเป็นสีเทาถ้าจำไม่ได้นะข้างบนเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นน้ำตาลนะครับ
นี่แล้วก็มีทำรางน้ำนะคะอันนี้ก็คืออยู่ในงบประมาณเพราะว่ามันต่อกับบ้านเก่าก็ทำรางน้ำไปด้วย แล้วก็
ผนังเป็นล้อหมดเลย
ผนังเป็นล้อนะคะ ก็เพื่อให้ประหยัดเขาเรียกว่าอะไร
ประหยัด
ประหยัดงบอะก็คือให้มันอยู่ในงบนะคะ
งบในการทาสี
ไม่ให้มันเกินงบเนาะนะคะ เพราะว่าเราทำเนี่ยเราตั้งงบไว้เลย
คือ ใช่ครับคือหลังนี้ตั้งงบไปที่300,000เลยนะครับแล้วก็ผนังล้อมเนี่ยคือเป็นล้อปูนจริงๆไม่ใช่สีใช่ครับ
ใช่ ปูนเปลือยใช่ไม่ได้ใช้สีไม่ได้ใช้อะไรใช้ปูนอย่างเดียวนะคะก็ตรงนี้ก็ประหยัดค่าสีได้เยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
เนี่ย
อะไรอีกอะผนังหน้าต่างเหรอเราเป็นการแบบซื้อของเองนะคะ
เป็นของเซลล์
ใช่แล้วก็ให้ช่างมาทำนะคะ เป็นการซื้อของ
คือของเซลล์เนี่ยครับจริงๆมันมีตรงเนี้ยที่มันเป็นตำหนิมุมมันจะเป็นตำหนินะครับจากหน้าต่างเนี่ยนะประตูเนี่ยประตูน่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าจากราคาเป็น
ทั้งหมดทั้งหลังอะรวมหน้าต่างประตูเท่าไหร่
ไม่ถึงหมื่นหรอวะถึงปะ
ประมาณ10,000
ประมาณ10,000แหละครับทั้งทุกหลัง
ประมาณ 10,000ใช่
ไอ้หน้าต่างนี้ก็เซลล์ประมาณ1,000 กว่าบาทพันนิดๆนะครับหน้าต่างเป็นแนวที่เราอยากได้ด้วยเป็นแนวตั้งเป็นแนวแบบโมเดิร์น
หน้าต่างประมาณ7ช่องนะคะ แล้วก็ประตู2อันอะก็คือน่าจะไม่ถึงหมื่นนะคะ เป็นงานเซลล์ทั้งหมดนะคะ
ใช่
แต่ว่าโชคดีที่ช่วงนั้นมาเป็นงานเซลล์ที่แบบทรงนี้ทรงเดียวเลย ที่เราไปเจออะคือมันไม่ได้ค้าทรงนะเป็นทรงนี้หมดเลยเดี๋ยวให้ดูข้างในค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างๆดีกว่า เอ้ยดูข้างๆนี้ก่อนก็ได้แป๊บนึงเอ้ยเอาข้างในก็ได้ไป นี่ไงอ๋อ
เนี่ยเป็นทรงเดียวกันหมดเลย มันก็ได้สวยหน่อยนะคะ มันก็จะได้สวยแบบเฮ้ยเหมือนเราตั้งใจซื้อนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือไอ้นี่ แล้วก็ผนัง ความกว้างของบ้านนะเท่าไหร่
ผมไม่ได้จำไม่ได้
ประมาณเนี่ย
เนี่ยหน้านี้ประมาณ7 เมตร 50มั้ง
หน้า7 เมตรส่วนยาวนะคะ
ยาวก็ 10 18 19 20ประมาณเนี้ย
ประมาณนั้นนะคะ ผนังด้านนู้นทำเป็นล้อไว้ติดทีวีนะคะก็
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นติดทีวี
คือทำให้มันมี detail บ้างนะคะ ไม่ได้มันขาว แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะ
ติดป้ายไฟ
อาจจะเป็นแบบติดไฟติดเป็นไลฟ์สด
ติดเป็นป้ายไฟเจ๊ฝ้ายพร้อมจบนะครับตรงนี้น่าจะเป็นป้ายไฟแล้วก็มีรถจอดแบบไว้ขายรถนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถ้าในตอนแรกที่ผมวางไว้ก็คือจะเป็นผนังติดทีวี65นิ้วนะครับหรือ70นิ้วนะครับประมาณนี้
แล้วก็พื้นนะคะ
ใหญ่
ก็เป็นงานเซลล์เหมือนกัน พื้นเนี่ยคือเป็นงานเซลล์ยกกองนะคะของบุญถาวร
ACG
SCG บุญถาวรนะคะก็
จริงๆกระเบื้องเนี่ยเราเป็นงานเซลล์เราโชคดีมากเลยได้ของเป็นแกรนิโต้หมดเลย
ใช่นะคะ ก็พื้นจริงๆสวยมากนะ
เนี่ยครับ
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ
แต่มันฝุ่นอยู่
อันนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าเจ้าของบ้านประมาณไหน แต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสแค่ให้หน้ากระเบื้องมันมีคุณภาพ เพราะว่าเราเน้นใช้งานยาวๆแล้วก็ได้ยี่ห้อดีราคาก็ ถือว่าถูกมากๆเพราะแผ่นหนึ่งอะ
แผ่นหนึ่งอ่ะ30 กว่าบาท
แผ่นหนึ่งแค่30 กว่าบาทแล้วก็ไปได้เป็นแผ่นใหญ่
ก็คือโซนนี้จะเป็นสีดำหมดเลยลองดูนะครับสีดำจริงๆมันสีดำจะเยอะจริงๆเอามาได้ห้องหนึ่งนะครับถ้าเป็นห้องเต็มๆแต่จริงๆต้องการเป็นห้องโถงให้มันเป็นสีดำเดี๋ยวเราทำความสะอาดเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง
ใช่นี่แล้วก็โซนนี้เนี่ยพอมันหมดแล้วก็จะเป็นสีอื่นไปเรื่อยๆนะคะตอนหลังเนี่ยเราก็ไล่โทนสีเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือมันมั่วแหละแต่ว่าเราก็ไล่โทน
ไล่ เฉดไล่มั่วไปครับไม่เป็นไร
ใช่ดูดิขนาดพื้นตรงนี้ยังเป็นสีอยู่ลายลูกบอลนะ
ใช่ครับ
แล้วก็
คือจริงๆเรา modify เอาหมดเลย
นี่
นี่
จริงๆช่างเราเก่งมากนะคะคือบ้านทั้งหลังเนี่ยเป็นช่างแบบที่ create งานได้เพราะว่ามันเป็นงาน DIY ทั้งหมดนะคะก็ต้องไอ้นี่กับช่างด้วยนะว่าแบบเขาทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่หน้าต่าง
นี่แล้วก็ไฟเดินไฟอะไรเรียบร้อยแล้วประตูก่อนนี้ก็คือรู้สึกว่าจะซื้อมาจากตลาดปัฐวิกรณ์นะคะคือไปเดินแล้วก็รู้ว่าจะทำบ้านจริงๆอะมันน่าจะประมาณเท่าไหร่พี่ราคาเต็ม
ไฟ เซลล์ 300-400ครับตัวเนี้ย
300-400แต่เราซื้อมาแค่ประมาณ50 บาทปะ
ร้อย ร้อยน่าจะ100
100เหรอ
ชุดละ100
เป็นชุดนะคะก็ประมาณนี้ส่วนประตูกับอันนี้ซื้อปกตินะคะเพราะว่าไม่มีเซลล์แล้วก็ตัวนี้ปกติกันเนาะหน้าต่างช่องน้อยตรงนี้มันเป็นที่ต่อไปบ้านเก่านะคะ
ชุดละ 100 พร้อมกุญแจ นะครับ ครับเราทำให้ต่อไปบ้านเก่าได้
ใช่ก็คือให้เปิดแล้วก็เข้าไปตรงนู้นได้
เราเปิดเลยครับเปิดแล้วลองเข้าไปดิ
จะเข้ามันติดตู้
มันติดตู้อยู่นะครับ
นี่ประมาณนี้ก็ตรงนี้มันเป็นช่องทางเดินนะคะที่เป็นระหว่างบ้านก็เผื่อไว้จอดรถเก็บของอะไรประมาณนี้แต่เราก็ใส่หน้าต่างให้มันแบบว่าโป่งอ่ะให้มันแบบไม่ทึบนะคะไม่ชอบทึบแล้วก็แสงสว่างจะได้แบบเข้าได้เยอะนะคะอันนี้ก็ต่อเติมอ่ะก็อาจจะไม่ได้เนียนมากแต่เราก็พอใจนะเพราะว่า
ใช่ อันนี้ก็ ต่อเติม คือมันใช่
เป็นดีไซน์ที่เราต้องการก็คือจริงๆแล้วช่างบอกว่าต้องปิดทึบให้เป็นคนละหลังแต่เราไม่ได้เราต้องเดินทะลุเพื่อความสะดวกนะคะ
ต้องใช้ ใช่ครับต้องใช้ให้มันสะดวกครับ
ใช่แล้วก็อีกห้องนึงห้องเมื่อกี้เนี้ยจะเป็นห้องไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่ห้องนอน
ห้องนอน
นะคะก็คืออาจจะมีแบบเด็กมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวจะให้เป็นห้องนอนเด็กห้องเมื่อกี้นี้เนาะ
ห้องนี้ ห้องนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวเป็นห้องเสื้อผ้าก็จะเป็นสองหน้าต่าง นี่เห็นว่าได้หน้าต่างเหมือนกันหมดคือแบบโชคดีมากทุกคนต้องค่อยๆดูนะของอ่ะคือเราเตรียมนานมาก
คือจริงๆเราซื้อไว้ก่อนนานแล้วไม่ใช่ว่าเราไปซื้อแล้วจะใช้เลย
ใช่หน้าต่างซื้อแต่ยังไม่ได้ลงเสาเลยแบบซื้อ แล้วเราก็กองไว้ใช่
ซื้อไว้คิดได้แค่คิดว่าจะทำอะครับ
นะคะนี่แล้วก็ได้ตัวนี้มาสองตัว นะคะแล้วก็ไป
นี่หลังบ้านก็เซลล์นะตัวนี้ก็เซลล์นะครับ ตัวสูงกระจก
ก็เหมือนกันก็หมดเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะคะแต่ไม่รวม2บานนะ2 บานเล็กไม่รวม2บานเล็กแล้วก็ไปซื้ออันนี้จริงๆอันนี้ซื้อราคาเต็มแต่ตอนที่ไปซื้อก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาลายอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะแต่ว่าปรากฏว่าที่นั่นอะเหลือแค่ลายละ2ลูกแต่เราจะใส่6ลูกแล้วก็โอเคไม่ซีเรียสเอามาเลยแล้วก็เรียงเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ แสงมันสว่างเลยนะตรงเนี้ยคือว่าโอเคเลยนะ
ใช่มาแล้วก็จะพาไปดูข้างแล้วกันนะคะว่ายาวขนาดไหน
ไปเดี๋ยวไปดูข้างหลัง นี่อ๋อ
หูยุงข้างในมันกล้องมากเลยทุกคน ไม้ฝาเชอร่าก็เป็นสีธรรมดาประมาณนี้ค่ะ ไม้อะไรนะ เนี่ย
สีไม้โอ๊กไม้สักอะไรเนี่ย
มันด้านข้างมันก็จะประมาณเป็นสี่ช่องอ่ะสี่ห้อง
คือข้างหลังข้างนอกเนี่ยคือล้อทั้งหมดเลยนะครับล้อปูนเปลือยปูนจริงเลยนะครับ
นี่ช่างล็อกเก่งนะล็อกสวยนะจริงๆอ่ะ
นี่นะครับแล้วเราก็ทาเคลือบแล้วนะครับเราเคลือบแล้ว
ล็อก
นี่เคลือบทั้งหมดแล้วครับนี่
อุ้ยเธอเคลือบอีกรอบนึงนี่สวยเลยเนี่ย
โอ้โหหมดสีเคลือบแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเคลือบทีหลังก็ได้ครับ ไปโอเคนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยเพื่อนๆนะครับใครสนใจเดี๋ยว
นี่ก็โอเคประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะ คือจริงๆหลังเนี้ย
ว่า
รวมๆแล้วรวมเดินไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ป่ะเราเหลืออะไรอีกไหมเนี่ย
เหลือติดองค์ติดแอร์ผ้าม่านเก็บรายละเอียด
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยว อันนี้คืองบสร้างก็คือไม่เกิน300,000
เฟอร์นิเจอร์ ก็อยู่ประมาณ 300,000ประมาณนี้ครับ 300,000ได้
นะคะ เออ นั่นแหละประมาณนี้อ่ะโอเค
นะครับใครสนใจตัวไหนเอ้ยไม่ใช่ใครข้องใจตัวไหนอยากอะไรสอบถามสินค้าอะไรนะครับที่ผมซื้อเนี่ยหรือว่าการราคาช่างยังไงก็สอบถามมาได้นะครับนี่เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง